มาคิดใส่อยู่บ้านเจ้าของก็บ่มีหยัง ก็บ่เป็นหยังเนาะแม่ใหญ่เนาะ อยู่มาได้ถึงขนาดนี้ เฮาก็เพิ่งพาเจ้าของเนาะ สวัสดิการบ่ได้ก็ซ่างมัน ได้นำลูกนำเต้านี่แหละเนาะแม่ใหญ่ ได้อยู่บ่นำลูกนำเต้า
ได้แหละนะ
ภูมิใจอยู่บ่มีลูกมีเต้า เป็นพวกข่อยนี่
มีนำลูกเลย คุมื้อนี้ก็ได้
มีนำลูก สบายดีพี่น้อง สบายดีแน่ยายหอม สบายดี สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้า มื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้วเด้อ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อพร้อมกับยายหอมเนาะ อยู่เฮือนยายหอม เดี๋ยวสิมาถามความรู้สึกของยายหอมเนาะ สิมาเล่าให้พี่น้อง ให้ยายหอมฟังว่าอยู่ประเทศไทยหา เพิ่นมีสวัสดิการหยังแหน่เนาะ จากหน่วยงานของรัฐเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเล่าให้พี่น้องฟัง สิมาเล่าให้ยายหอมฟังเนาะ มาถามความรู้สึกยายหอมนำ หลังจากที่ฮู้แล้วมีความรู้สึกแบบใดเนาะพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปถามยายหอมกัน
บ่ได้พอนั่งกินนอนกิน
บ่ อีก 15 ปี อีก 15 16 ปีเนาะพิง สิหาให้ใช้ดอก ว่ายายหอม ยายหอมได้กินแฮง กินแฮงลูกจนจักปี
บ่จื่อ
จักบ่จื่อ <laughs> สบายคือยายหอมเนาะ ลูกเต้าหาเงินให้ใช้ นอนใช้เงินอยู่เฮือน บ่ยาย ข้อยถามเจ้า อยู่ลาวนี่ เจ้าได้อันอิหยังแหน่ ตั้งแต่เจ้าเฒ่ามานี่
จักแหละ
บ่ เฮ้อ เอาสิถามเจ้า อยู่ประเทศลาวนี่มีบ่เบี้ยคนชรามีบ่ เบี้ยคนเฒ่ามีบ่ ฮะ
บ่แล้ววะ
เจ้าเคยได้อยู่บ่ เบี้ยคนพิการเด้มีบ่ บ่เคยได้ เจ้าฮู้บ่ว่าอยู่ประเทศไทยเขามีได้แบบนี้ อีหลี เจ้าเฒ่านี่ อายุส่ำเจ้านี่ได้รายได้ทุกเดือน เจ้าได้เงินเดือนได้ คะแนนเป็นอยู่ไทย แต่อยู่ลาวบ่มีแม่นบ่ ตั้งแต่เฒ่ามานี่ เคยได้จักอิหยังอยู่บ่ เคยได้อิหยังจากอันหน่วยงานรัฐอยู่บ่
สิได้เพื่อ
บ่ได้หยังบ่
ข้อยบ่แม่นคนรัฐ
เอ้า บ่แม่นคนรัฐก็ซ่าง ประชาชนคนธรรมดานี่ก็ได้ คะแนนว่าเป็นประเทศที่เขาเจ้าเอื้อเฟื้อต่อประชาชน เมื่อสิเล่าให้ฟังนี่ ยายหอม อยู่ประเทศไทยน่ะ คนเฒ่าแบบเจ้านี่สิได้เงินเบี้ยคนชรา สิได้เงินเดือน <laughs> ได้เดือนเท่าใดนะจัน
เดือน 500
แม่นบ่
เดือน 500
บ่แม่นแปดบ่
แต่แล้วแต่ก่อน 500 เดี๋ยวนี้บ่ฮู้แล้วเนาะ
บ่มั่นใจเด้อพี่น้องว่าอยู่ไทยได้เท่าใด อยู่ไทยเขาได้ได้แม่ คืออย่างสแลงนี่เราเป็นแบบนั้น เราได้เงินเดือนใด คือแนมอยู่ไทยนี่ อยู่ลาวนี่บ่มีหยังเลย บ่ได้เลย อยู่
ได้เรื่องอยู่ลาว
บ่เคยได้แม่นบ่ อยู่ไทยนี่ อายุส่ำเจ้า ส่ำอีพ่อนี่มีเงินเดือนกินแล้ว เบี้ยคนชรา เบี้ยคนเฒ่า <laughs> หาวอดๆ อยู่
อ้าว
คืออย่างคนพิการ คืออย่างสาวแหล่งนี่ ลาวก็ตกอยู่ในคนพิการ ลาวได้เบี้ยคนพิการได้อยู่ไทย คืออย่างเด็กน้อย ตั้งแต่แรกเกิดจนฮอด 5 ปี 5 หรือ 6 เนาะ 6 เนาะ 5 ถึง 6 ปีนี่ เขาเจ้าก็ได้อีก เขาเจ้าก็ได้
อยู่ดีลูก อยู่ดี
ลูกบ่หำเด้
อืม
มันได้เดือนละ 800 พุ้น
บ่เล่นนะ
ไข่มุกอะ มันได้จากประกันสังคม
สรรหาดีแต่ตอน
เวลานั้นประกันสังคมก็โอนเข้าอันพ่อมัน โอนเข้าบัญชีพ่อมัน โอนเข้าบัญชีบักหำเดือนละ 800 800 จน 6 ปีพุ้น เขาสิซอยเหลือ เงินสงเคราะห์บุตรเขาเอิ้น อยู่ไทยเนี่ยดีหลายอย่าง อยู่ไทยอะ รวมทั้งอันต่างด้าว
โอ้ย
นี่คือพิงพิงนี่ พิงพิงนี่คะแนนว่าอยู่ไทยนี่ได้นี่ จนฮอดมันอายุ 6 ปีพุ้นแหละ ได้เดือนละ 800 800 เผื่อมันใหญ่ก็ได้ ห่วย 4-5 หมื่นบาทพุ้นแหละ เขาบ่กลัว อันนี้คือข้อดีของอยู่ไทยเด้อพี่ เล่าให้ยายหอมฟัง ยายหอมบ่เคยได้ ยายหอมว่า เจ้าไปถิ่มใส่ลูก เจ้าไปถิ่มใส่ พุ้น พุ้นอยู่ลุ่มพุ้น พุ้นลุ่มพุ้น ลงไปเอาพุ้น
โอ้ย บ่ทนเลยนะ อีนี่นะ จะได้เจ็บดอกมัน
เออ เดี๋ยวมันลงไปเอาเองปะมัน มันลงได้อยู่ คนชรา คนเฒ่า คนพิการ ก็ได้เบี้ยคนพิการเนาะพี่น้อง ส่วนอยู่ลาวนี่บ่ได้ บ่ได้หยังเลยเนาะยาย ได้
ได้เบี้ย
ได้แต่อันนำลูกนี่แหละแม่นบ่ ยามเจ็บไข้ได้ป่วยได้ซะ มีอยู่บ่บัตร 30 บาท อยู่ประเทศไทยมีบัตร 30 บาท รักษาทั่วอันทุกโรคเด้ เสียแค่ 30 บาทนะยาย เวลาอันพวกข้อยอยู่กรุงเทพฯ พวกข้อยไปหาหมอ พวกข้อยก็บ่ได้เสียเงิน เพราะพวกข้อยใช้ประกันสังคม แบบเวลานั้นอันเขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะยายหอม อยู่บ้านเฮาน่ะมีบ่หน่วยงานรัฐซอย บ่มี อยู่ไทยมีเด้แม่ อยู่ไทยน่ะเขาเจ้าสิซอยไร่ละ 1,000 บาท เวลาน้ำท่วมบ่ได้ข้าว เขาเจ้าก็จ่าย ทางรัฐบาลเขาจ่าย อยู่ไทยอะ พอฮู้แล้วสะออนเขาบ่แม่ ว่าซั่น <laughs> เบี้ยคนเฒ่าก็ได้ เบี้ยคนพิการก็ได้ เฮ็ดสวนเฮ็ดมัน ปลูกข้าวเขาเจ้าก็ซอย สมมุติว่ามี 40 ไร่ก็ 40,000 บาท มี 20 ไร่ก็ 20,000 บาท เวลาน้ำท่วม เขาเจ้าซอยกัน บ่แม่นว่าสิซอยแบบบ้านเฮา บ้านเฮามีอยู่บ่ยาย แบบว่าเขาเวลาน้ำท่วมอีหยังแบบนี้นะ เขาเจ้ามาซอยหั้นนะ มีอยู่บ่
มีอยู่หัก จักฮอดอยู่บ่
พวกเจ้าอยู่บ้านนี่เคยได้บ่ บ่เคยได้บ่
อ้าว น้ำบ่เคยท่วมนาเฮาเนาะ เขาก็ให้แต่ผู้ท่วมนา น้ำท่วมนาเขาแหล้ว
อ๋อ แม่นแล้วเนาะ นาเฮาอยู่โคกเนาะ บ่เคยได้เนาะ แล้วน้ำท่วมช่วงโควิดเด้ซะ มีอีหยังซอยอยู่บ่ บ่มี ช่วงโควิดก็บ่มีอีหยังซอย ซอยเหลือตัวเอง เว้าง่ายๆ เนาะ ทุกอย่างซอยเหลือตัวเอง ยายอยากไปอยู่บ่เที่ยวไทย FC บอกว่า อยากให้อันพายายหอมมาเที่ยวไทยแหน่ว่าซั่น อยากให้ยายหอมมาเห็นความเจริญอยู่ประเทศไทยว่าซั่น ยายหอมเคยไปอยู่บ่
เคยไปแต่โซ่
แต่ยังบ่ทันเป็นหยัง เคยไปแถวใด
เคยไปมุก
เคยไปมุก เคยไปมุกดาหาร แล้วก็เคยไปไส ธาตุพนม ไปธาตุพนมจักเทื่อ
เนาะ เอาดิ ดิ ดิ บอกทางตาตัวเอง
ทางดอก
ไปเทื่อหนึ่ง ไปบุญ
ไปบุญ ไปบุญธาตุพนมเทื่อหนึ่งพี่น้อง ตั้งแต่สมัยเพิ่นยังบ่ทันได้อันเป็นหยังเนาะพี่น้อง ยายหอมเพิ่นก็ไปเที่ยวธาตุพนม ไปเที่ยวเทื่อหนึ่ง ไปมุกดาหารนี่ไปหยัง ไปมุกดาหาร
จักลืมเลย
ลืมแล้ว <laughs> ไปฮักษา แม่ยายหอมไปมุกดาหารน่ะ ไปย้อนไปฮักษาพี่น้อง เพิ่นเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ ก็เลยปี 2017 น่ะพี่น้อง แม่ยายหอมเพิ่นเป็นเส้นเลือดในสมองตีบเนาะ แล้วก็เลยอันพวกสลานะพาเพิ่นไปอันฮักษาอยู่มุกดาหารเนาะพี่น้อง สมัยนั้น ตอนนั้นเพิ่นป่วย ช่วงนั้นเพิ่นป่วยหนักแม่ยายหอม ตั้งแต่ปี 2017 พุ้นดอก ไปมุกดาหาร เป็นเวลาอาทิตย์หนึ่งเนาะ ไปฮักษาอยู่พุ้น เพิ่นก็ย่างได้ หลังจากมาแต่มุกดาหารก็ย่างได้แม่นบ่ยาย แค่แน่ว่าอันมีโอกาสไป ไปอยู่บ่
ไป
อยากไปบ่
อยากไปอยู่ ไปบ่ได้
เอา ก็หันมาพี้ติ หันหนี <laughs> อยากไปอยู่แต่ไปบ่ได้ ยายหอมขึ้นรถยาก พี่น้องเอ้ย อยากพาไปอยู่ แต่ยายหอมขึ้นรถยาก เพิ่นขึ้นรถลงรถยาก เพิ่นย่างยาก เอาอย่า อันนั้นติแล้วลูก เพิ่นย่างยากเนาะพี่น้องเนาะ FC เพิ่นบอกว่าอยากให้พายายหอมไปเที่ยวประเทศไทย ไปเห็นความเจริญของประเทศไทยว่าซั่น ขนาดยายหอมเห็นแต่ในธาตุพนมเป็นจั่งใดยายเจ้าไป บ้านเมืองเขาเจ้าเป็นแนวใด
ก็งามเลย
บ้านเมืองเขาเจ้างามเนาะ ขนาดเห็นแต่ในธาตุพนมนี่ได้ ยังบ่ทันเห็นกรุงเทพฯ ยายหอมยังบ่ทันเห็นกรุงเทพฯจักเทื่อ มีแต่พ่อใหญ่เสิร์ชเนาะ พ่อใหญ่เสิร์ชนี่เห็นสองเทื่อเลย แต่แม่ยายหอมเพิ่นบ่ไป ลูกก็อยากให้ไปอยู่ดอก แต่เพิ่นไปยาก เพิ่นไปบ่ได้เพิ่นว่า แต่ตอนที่เพิ่นมีเหื่อมีแฮง ไปง่ายมาละง่าย ผัดลูกเต้าบ่มีเงินเนาะพี่น้อง
แต่สิตีข่อย
<laughs> มาฮอดทุกมื้อนี้ พอลูกเต้ามีเงินมีปัญญาพาพ่อแม่ไปเที่ยว ผัดแม่ผัดไปบ่ได้ คือแบบนี้แหละ
กินบ่ได้ กิน
ก็ได้แต่อยู่เฮือนเนาะ จ้า พ่อจ๋า
กินบ่ได้ พ่อจ๋า มันส้มไหม เราจะกินอะไร พอไปสิได้
มาก็พอตัดไม่ตีกูมาเนี่ย
เฮ็ดหยังอ๋อ
ครับ ข้างงามนาวน่ะ
รอบหน้าก่อน ลืม บอกรอบนั้นน่ะลืม นี่แหละพี่น้อง มาเล่าให้ยายหอมฟัง ยายหอมตอนนี้อายุ 65 ปีแล้วเด้อพี่น้อง กะหลงๆ ลืมๆ เนาะ สมองบ่ค่อยดีปานใด เพราะว่าตั้งแต่เพิ่นเป็นโรคสมอง เส้นเลือดในสมองตีบเนี่ย เพิ่นก็บ่ค่อยจำได้หั้นนะ เว้าง่ายๆ มีเทื่อลืม มีเทื่อจำได้เนาะ แต่ก็แข็งแรง ทุกมื้อนี่ก็โอเค อยู่ใน 70-80% เนาะ ไปมาเองได้ เฮ็ดเวียก
ได้ ดำนาได้ แล้วก็ 100% แล้ว
เออ จะได้ดำนาได้ก็ออกไปเอาหลานพี่น้องเอ้ย
<laughs> สม
จมบ่ลูก <laughs> ดำนาก็ออกไปเอาหลานแล้ว ดำนานี่ ออกไปอยู่นำหลาน จักหลานสิเอาแม่เฒ่า จักแม่เฒ่าจักสิเอาหลานแล้วพี่น้องเอ้ย
มีผู้เก่ง
เออ หลานก็มีแต่สู้ดึกดื้อ มึนๆ โอเค พี่น้อง มาถามความรู้สึกแม่ใหญ่หอมเนาะพี่น้อง หลังจากที่เพิ่นฮู้ว่าอยู่ประเทศไทยมีสวัสดิการหลายๆ อย่างเนาะ มาคิดใส่อยู่บ้านเจ้าของก็บ่มีหยัง ก็บ่เป็นหยังเนาะแม่ใหญ่เนาะ อยู่มาได้ถึงขนาดนี้ เฮาก็เพิ่งพาเจ้าของเนาะ สวัสดิการบ่ได้ก็ซ่างมัน ได้นำลูกนำเต้านี่แหละเนาะแม่ใหญ่ ได้อยู่บ่นำลูกนำเต้า
ได้แหละนะ
ภูมิใจอยู่บ่มีลูกมีเต้า เป็นพวกข่อยนี่
มีนำลูกเลย มื้อนี้ก็ได้
มีนำลูก อันเวลาข่อยลงอัน YouTube ทาง FC ก็มาคอมเมนต์ว่า คนที่ภูมิใจที่สุดก็คือสิเป็นตาเสิร์ชกับยายหอมว่าซั่น ภูมิใจบ่ ภูมิใจที่สุดเพิ่นว่า ดีใจแทนอันตาเสิร์ชกับยายหอมเด้อ ที่มีลูกที่อันดีว่าซั่น มีลูกที่มีเฮือนมีซานคนละหลัง ส่งเงินเดือนให้พ่อให้แม่ใช้ทุกเดือนว่าซั่น ดีใจแทนยายหอมว่าซั่น ทาง FC ก็ได้ โอเคพี่น้อง สาวหล้าก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อ ขอให้พี่น้องทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวหล้าแน่ สบายดี สวัสดีค่ะ